สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือเขาจะทักมาไหม นะ สำหรับคนที่อยากจะรู้เนาะว่าคนที่คุณอาจจะนึกถึงอยู่เนี่ยจะคนคุยจะแฟนหรือใครก็แล้วแต่นะที่แบบว่าคุยกันอยู่ หรือว่ามีความสัมพันธ์ดีๆต่อกันอยู่ อยากจะรู้ว่าเขาจะทักมาหาคุณไหมเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด5กล่องด้วยกันนะคะก่อนที่จะเลือกนะคะเดี๋ยวทำสมาธิกันก่อนเดี๋ยวขออนุญาตเลือกไพ่มาก่อน5กล่องนะจ๊ะกล่องที่1กล่องที่2กล่องที่3กล่องที่4แล้วก็กล่องที่5ค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะทักมาไหมเนาะมี5กล่องด้วยกันนะคะก่อนที่จะเลือกทำสมาธิกันก่อนนะเพื่อความแม่นยำเนาะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับ เคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะหายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณรู้สึกยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะกองที่1 2 3 4 หรือ5นะคะหัวข้อก็คือเขาจะทักมาไหม เขาจะทักมาไหมนะคะไม่ว่าจะเป็นคนคุยคนที่เราแอบรู้สึกดีๆอยู่หรือว่าแฟนของเราก็แล้วแต่นะเขาจะทักมาหรือเปล่าเนาะ1 2 3 4 5หากคุณยังรู้สึกสับสนเนาะลองทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะคะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วหายใจเข้าลึกพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกรอบหนึ่งนะว่าเขาจะทักมาไหม หากคุณสับสนเนาะลองทำสมาธิอีกสักรอบสองรอบถ้ารอบสองรอบแล้วก็ยังสับสนอยู่ดีแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กล่องให้ฟังคำนายมากกว่า1กล่องได้เลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกล่องเดียวได้นะคะใครที่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันไล่ไปทีละกล่องนะเริ่มต้นจากกล่องที่1ตามด้วยกล่องที่2 3 4 แล้วก็5ตามลำดับแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปฟังคำนายกันเลยนะจ๊ะ โอเคแคปเรียบร้อยนะจ๊ะ <laughs> มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1นะมาดูกันว่าเขาจะทักมาหาคุณไหม1 2และ3จ้า โอ้ดูจากพลังงานตรงนี้ ชัดเจนมากนะ Six of Wands นะคะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยโอ้โห Eight of Pentacles และสุดท้ายค่ะ Judgment นะคะขออีกสัก2ใบแล้วกันเนาะเพื่อความชัดเจนนะคะขออีกสัก2ใบ นะคะโอเค Three of Wands นะคะ โอ้โหชัดมาก Knight of Cups นี่เตรียมตัวเลยดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไม่นานเกินรอเขาทักมาหาคุณแน่เร็วๆนี้ค่ะ นะ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าเขาทนไม่ไหวแล้วคิดถึงคุณจนทนไม่ไหวแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเร็วๆนี้เขาทักมาหาคุณแน่ค่ะ ความคิดถึงมันคุ้มคลั่งแทบจะไม่ไหวแล้วเขาอดใจไม่อยู่เขาควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว เขาจะทักมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะไพ่ขึ้นพลังงานของการมาหาเยอะมากคือต้องบอกเลยทักมาหาแน่ๆเผลอๆมาเจอกันตัวเป็นๆ หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าอาจจะทักมาเจอกันเนาะ กันแบบเห็นหน้าเห็นตาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์ก็ได้นะมาหาแบบเซอร์ไพรส์โอ้ มาเจอแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันโน มาเจอคุณแบบปุบปับฉับพลันโน มาเจอคุณแบบไม่ทันได้ตั้งตัว นะ เพราะนั้นเตรียมตัวให้ดีค่ะเร็วๆนี้เขาทักมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ อาจจะไม่ได้มาแบบทางออนไลน์ก็ได้นะหรืออาจจะไม่ได้ทักข้อความมานะแต่จะเซอร์ไพรส์แบบมาหาแบบเจอตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้นะ เพราะนั้นเตรียมตัวเจอเขาได้เลยเตรียมใจไว้เลยว่าเขามาหาคุณแน่ นะ เพราะความคิดถึงมันห้ามกันไม่ไหวแล้วตอนนี้นะถ้าความคิดถึงฆ่าคนได้ก็ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ไหวแล้วจ้านะอดรนทนไม่ไหวแล้วมาหาคุณอย่างไวแน่นอน นะ ใครรักคุณนายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2มาดูกันว่าเขาจะทักมาหาคุณไหม1 2และ3จ้า โอ้โห โอ้โห อ่ะอีก2ใบแล้วกันนะคะเพื่อความชัดเจนนะจ๊ะโอ้โห The Star Two of Pentacles นะคะ The Devil แล้วก็ Seven of Swords นะคะสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานหน่อย The Sun นะถ้าดูจากพลังงานตรงนี้โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้นะ ต้องบอกว่า ดูเหมือนกับว่าตอนนี้ เขากำลังมองหน้าจอ เพื่อที่จะทักมาหาคุณอยู่นะคะ มีการพิมพ์ลบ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 พิมพ์อยู่หลายที คือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขาอะมีความรู้สึกอยากจะทักหาคุณมีความรู้สึกคิดถึงคุณจนแทบจะทนไม่ไหว ข้อความกำลังจะส่งมาแต่มันมีอีโก้มีอัตตาตัวตนมีฟอร์มจัดทำให้พิมพ์ลบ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 พิมพ์อยู่อย่างเงี้ยโอ้ แต่ถามว่าสุดท้ายท้ายสุดเขาจะทักมาหาคุณไหมต้องบอกเลยเตรียมให้ไหวเตรียมใจไว้เพราะว่าดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามีมือลั่นแน่นอน นะ เร็วๆนี้เขามือลั่นทักมาหาคุณแน่นอนว้าย เพราะว่าความคิดถึงมันแทบจะทนไม่ไหวแล้วนะจ๊ะ คือดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับเขาอะอยู่หน้าจอแล้วอะพิมพ์ลบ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 พิมพ์นะหรืออาจจะค้นหาชื่อคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่า กำลังลังเลกำลังโลเลกำลังชั่งใจนะอยากทักหาคุณแทบตายเพราะมีความคิดถึงมากมายเหลือเกินแต่ก็ยังมีฟอร์มมีอีโก้มีอัตตาตัวตนนะคะเผลอๆเขาส่องคุณอยู่ตลอดเวลาด้วยส่องนะส่องนู่นส่องนี่ส่องนั่นแอบส่องแอบสืบนะแล้วก็อยากจะทักหาคุณแต่ว่ามีฟอร์มเยอะไงนะ แต่สุดท้ายท้ายสุดดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่ามีมือลั่นแน่นอนจ้ะ มีพิรุธแน่นอนมีมือลั่นแน่นอนแล้วก็จะมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณก่อนแน่ๆโอ้ย ใครรักเขานายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาดูกันว่าเขาจะทักมาหาคุณไหม1 2 และ 3จ้าโอ้โห Page of Pentacles นะคะ Page of Swords นะคะ คนนี้มีความเป็นเด็กมากเลยนะอะ โอ้ The Lovers นะคะอีกสัก2ใบแล้วกันนะจ๊ะ โอ้ตายตายตาย Seven of Swords และสุดท้ายค่ะขอดูพลังงานนิดหนึ่ง <laughs> Temperance นะโอ้ยตายตายเด็กน้อยคนนี้นะถ้าเขาไม่เด็กกว่าคุณเขาก็มีความเป็นเด็กสูงนะคนเนี้ย คือดูจากพลังงานตรงเนี้ย เขาดูแบบแอบส่องแอบสืบเรื่องคุณอยู่นะ ถามว่าเขาจะทักมาหาคุณไหมเนี่ยดูจากพลังงานตรงเนี้ยต้องบอกว่า มันเหมือนกับว่า เขามีความนึกถึงคิดถึงคุณนะ แล้วก็มีความรู้สึกอยากจะทักหาคุณด้วย แต่ยังโลเลลังเล ยังมีความโลเลยังมีความลังเล ยังมีการชั่งใจ อยากทักแต่ก็ฟอร์มจัด อยากคุย แต่ก็มีอีโก้ ถามว่าเขาจะทักหาคุณไหมดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะทักหาเนี่ยมี อาจจะเป็นอะไรที่ เหมือนจะบังเอิญ เหมือนจะบังเอิญแต่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขาจัดสรรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่ คือเขาอาจจะจัดสถานการณ์เพื่อที่จะทักมาหาคุณนะคือเร็วๆนี้ดูมีโอกาสในลักษณะนี้ค่ะคือเขาดูมีแผนเนาะเขาดูมีแผนนั่นหมายความว่าเร็วๆนี้เขาจะทักหาคุณโดยอาจจะอ้างเรื่องอื่นทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยที่เขาทักหาคุณเพราะว่าเขาคิดถึงคุณค่ะโอ้นะ เขาจะทำทีอ้างเรื่องงานอ้างเรื่องอื่นทักหาคุณทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ย เขาคิดถึงคุณนั่นเอง คือดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาจะทักหาคุณไหมมีโอกาสทักหาแต่เขาจะไม่ทักหาแล้วมาบอกว่าเขาคิดถึงคุณแต่เขาจะอ้างเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเอาเรื่องอื่นมาอ้างทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยที่เขาทักหาคุณอ่ะคือเขาคิดถึงคุณนั่นแหละ นะเขาอยากคุยกับคุณนั่นแหละ เขาแอบสนใจคุณนั่นแหละ เขาแอบเป็นห่วงคุณนั่นแหละนะแต่ มีฟอร์มจัดเก๊กจัดก็เลยอาจจะไม่บอกความรู้สึกจริงๆออกไปนะก็เลยเอาเรื่องอื่นมาอ้างแต่ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า จริงๆแล้วคือเขาคิดถึงคุณมากนะแต่ว่า อาจจะเอาเรื่องอื่นมาอ้างแล้วทักหาคุณ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาจะทักหาคุณไหมแน่นอนเขาทักหาคุณแน่ๆแต่จะทักหาคุณในเรื่องอื่นทั้งๆที่ความจริงแล้วเขาแค่คิดถึงคุณนั่นแหละโอ้นะ เธอมันผู้ร้ายปากแข็งเนาะ ใครแล้วก็นายอยู่นายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ มาต่อกันที่กองที่4ค่ะมาดูกันว่าเขาจะทักมาหาคุณไหม1 2และ3จ้าโอ้โห ใบแรกมาก็ชัดเจนแล้ว โอ้ย โอ้ชัดเจนมาก โอ้ชัดเจนมากจ้ะนี่จ้ะโอ้โห ต้องบอกเลย เขาขาดคุณไม่ได้หรอกนะคะ เขาจะทักมาหาคุณเร็วๆนี้อย่างแน่นอนจ้ะ นะ หากในวันหนึ่งเนี่ยคุณคิดถึงเขาเกินกว่า3ครั้งต้องบอกเลยว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ นี่คือความตั้งใจของจักรวาลที่อยากจะให้คุณได้รับรู้ว่าเขาคิดถึงคุณมากๆคุณก็เลยคิดถึงเขายังไงล่ะว้าย เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยเขาจะรีบทักมาหาคุณอย่างแน่นอนค่ะ เขาขาดคุณไม่ได้นะใจมันจะขาดนึกออกมา ใจจะขาดร้อนๆคิดถึงตอนที่รักกันอยู่อ่ะ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ถามว่าเขาจะทักมาหาคุณไหมเขาทักมาหาคุณแน่นอนค่ะเพราะเขาขาดคุณไม่ได้ห่างคุณเหมือนใจจะขาดใจจะขาดร้อนๆคิดถึงตอนที่รักกันคิดถึงตอนที่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมกันคิดถึงตอนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในวันวาน เพราะฉะนั้นเขาจะทักมาหาคุณแน่ๆใจเขาจะขาดแล้วนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้มีความนึกถึงมีความคิดถึงและคุณคือคนสำคัญของใจนึกออกปะ เพราะฉะนั้นจะขาดคุณไปได้ยังไงขาดคุณเหมือนขาดใจยังไงยังไงเขาก็ทักมาหาคุณค่ะ ไม่นานเกินรอนะเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ใจจะขาดแล้วคิดถึงมากคิดถึงหนักคิดถึงหน่วงนะและยิ่งถ้าเกิดคุณก็คิดถึงเขาเหมือนกันเกินกว่า3ครั้งในตลอดทั้งวันนะต้องบอกเลยมันเป็นเพราะว่าเขาคิดถึงคุณมากมันเลยทำให้คุณนึกถึงเขาแบบนั้นยังไงล่ะโอ้เนาะ ใครแล้วคำนายยุ่งนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ สุดท้ายค่ะกองที่5มาดูกันว่าเขาจะทักมาหาคุณไหมนะ1 2และ3จ้าโอ้โห Ten of Cups ขึ้นเลยตั้งแต่ใบแรกนะจ๊ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะว่าไพ่สื่อสารอยากจะบอกอะไร Five of Swords นะคะและสุดท้ายค่ะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้เลยค่ะว่า คนดีเขาจะเป็นฝ่ายทักมาหาคุณก่อนแน่นอนค่ะ คุณคือคนสำคัญของใจเขาคุณคือทั้งชีวิตของเขาคุณคือหัวใจของเขาเพราะฉะนั้นแล้วดูจากพลังงานตรงนี้เขาจะทักมาหาคุณก่อนแน่ๆค่ะ ไม่นานเกินรอหรอกเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต่อให้ห่างเหินห่างหายกันไปยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วเขาไปไหนไม่ได้ความคิดความรู้สึกของเขาสายใยความผูกพันอะไรต่างๆมันมีค่อนข้างมากทำให้เขาไปไหนไม่ได้ไปไหนไม่รอดยังไงยังไงเขาก็ทักมาหาคุณก่อนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาอยากทักหาคุณอยู่แล้วนะคะแล้วเผลอๆเนี่ยความอดทนของเขาอ่ะอาจจะมีต่ำกว่าคุณทำให้ความรู้สึกนึกถึงคิดถึงอะไรต่างๆมันทำให้เขาอดรนทนไม่ไหวแล้วยังไงยังไงเขาก็ทักมาหาคุณก่อนแน่นอนค่ะ เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยไพ่คือพลังงานของครอบครัวเลยนะนั่นหมายความว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณอะยังไงคุณก็คือครอบครัวของเขาคุณคือ family ของเขาคุณคือคนที่เขารักนะคะคุณคือคนที่เขาอยู่ด้วยแล้วสบายใจนะแล้วมันมีความนึกถึงมันมีความคิดถึงมันมีความโหยหาคุณค่อนข้างมากนะถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะ มีความเป็นตัวของตัวเองบ้างนะหรือว่าอาจจะมีความนิ่งบ้างเงียบบ้างหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ยพอได้อยู่กับตัวเองจริงๆอ่ะต้องบอกเลยว่าเขาอ่ะ รับรู้หรือรู้สึกได้เลยว่าการไม่มีคุณในชีวิตมันแบบเหงาแค่ไหนนะทำให้เขาจะอดรนทนไม่ไหวทักมาหาคุณก่อนอย่างแน่นอนค่ะ นะ ใครนะคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย